เรื่องของราคาเนื้อไก่นะคะที่มีข่าวบอกว่าล่าสุดเนี่ยอย่างเนื้อหมูเขาคุมราคาไปแล้ว เนื้อไก่เนี่ยล่าสุดที่บอกว่าพุ่งไปสูง 100 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วเขาก็มีการประชุมกันเพื่อที่จะดูแลราคาเนื้อไก่ ล่าสุดเนี่ยในวันนี้กระทรวงพาณิชย์เขาก็มีการประกาศคุมราคาขายปลีกไก่สดหน้าเขียงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วนะคะ ก็จะให้ไม่เกิน 70 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนภาคอื่นเนี่ยจะบวกเพิ่มเฉลี่ย 2-5 บาท ก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ กรมการค้าภายในก็ประกาศกำหนดราคา แนะนำขายสินค้าไก่เนื้อนะคะ อย่างเช่น ไก่มีชีวิตหน้าฟาร์มในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 55 บาท ภาคเหนือบวก 2 บาท ภาคอีสานบวก 3 บาท แล้วก็ภาคใต้บวกอีก 5 บาท ไก่ปั่นขนขายปลีกในเขตกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลไม่เกินกิโลกรัมละ 70 บาทนะคะ ขายส่งไม่เกินกิโลกรัมละ 65 บาท ภาคเหนือบวกอีก 2 บาท ภาคอีสานบวกอีก 3 บาท ภาคใต้ก็บวกไปอีก 5 บาทด้วยกัน ส่วนราคาไก่เนื้อส่วนของสะโพกและอกในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลขายปลีกไม่เกินกิโลกรัมละ 85-92 บาท ขายส่งไม่เกินกิโลกรัมละ 80-86 บาท ภาคเหนือบวกไปอีก 2 บาท ภาคอีสานบวกได้อีก 3 บาท แล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะบวกไปอีก 5 บาทนะคะ ทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่า จากการหารือร่วมกับผู้เลี้ยงไก่ก็พบบอกว่าตอนนี้ต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้น จากปริมาณผลผลิตที่ลดลงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบอาหารสัตว์ก็มีราคาแพงขึ้นด้วย ก็เลยทำให้ราคาไก่เนื้อเนี่ยต้องสูงจากปีก่อนกว่า 17% แต่ว่าตอนนี้นะคะก็บอกว่าผู้ประกอบการก็ได้ให้ความร่วมมือขายตามราคาแนะนำเพื่อที่จะลดค่าครองชีพผู้บริโภค คาดว่าอีก 2 เดือนสถานการณ์น่าจะดีขึ้น แล้วก็ช่วงนั้นทางกรมการค้าภายในเขาบอกว่าก็คงจะมาทบทวนราคาแนะนำเรื่องของเนื้อไก่อีกครั้งนะคะ ไปฟังเสียงคุณวัชรีวิมุกตายนอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะ
สำหรับสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย ที่ปริมาณผลผลิตมันหายไปจากที่ภูมิอากาศแปรปรวนแล้วไก่พวกนี้เนี่ยเป็นไก่ที่ประเภทโตเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งจุดเด่นคือโตเร็วจุดเสียก็คืออ่อนแอการเลี้ยงดูก็ยากขึ้นการบำรุงรักษาก็ต้องมากขึ้นนะคะก็ทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้น supply ก็น้อยลง คาดว่าอีก2 เดือนสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าอากาศเย็นลงปริมาณผลผลิตก็จะออกมากขึ้นราคาก็น่าจะอ่อนตัวลงนะคะซึ่งถึงตอนนั้นเราก็คงจะ มาทบทวนราคาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ